ทำนายฝัน ฝันว่าอุ้มทารกผู้หญิง หากฝันว่าอุ้มทารกผู้หญิง มีคำทำนายฝันว่า ช่วงนี้ระวังทรัพย์สินจะเสียหาย ระวังการพบเจอกับคนแปลกหน้าที่ไม่ประสงค์ดี ระวังสัญชาตญาณกล้าได้กล้าเสียของคุณ จะทำให้คุณพลาดพลั้งได้ ด้านความรัก ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในกันและกันทั้งสองฝ่าย ความสุขจะบังเกิดกับคุณทันที คนที่มีคู่แล้ว ให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณกับเพื่อนสนิทของคุณ จับตาดูไว้ให้ดีๆ ระวังจะมีเรื่องที่ต้องขัดแย้งและทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอย่างรุนแรง ดวงการเงิน การงาน ต้องหนักแน่นใช้ความอดทนกับการทำงานที่มีแรงกดดันนี้ไปก่อน แล้วทุกคนจะยอมรับในความสามารถของคุณเอง จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน อาจมีคนเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากคุณ จะมีอุปสรรคเรื่องคนและการเดินทาง ต้องเผื่อเวลาสำหรับการนัดไว้เสมอ เลขเด็ดเมื่อฝันว่าอุ้มเด็ก ได้แก่เลข หนึ่งเจ็ด เลข หนึ่งสาม เลข สามสาม เลข สามหนึ่งเจ็ด เลข สามหนึ่งหนึ่ง และเลข ห้าหนึ่งสาม